ฮัลโหล สวัสดีตอนเช้านะคะ ตอนนี้ก็ กำลังจะเตรียมตัวไป ขับรถนะคะ ไปฝึกขับรถกับครูขับรถนะ ก็ สิบเอ็ดโมงครึ่ง สิบเอ็ดโมงสิบห้านะคะ เขาจะมา ตอนนี้ก็กำลังแต่งหน้านะคะ แล้วก็กำลังจะกินข้าว เอ่อ อันนี้เองแต่งหน้าไม่เสร็จนะ แบบง่วงมากเลย นิดหน่อย <laughs> เหมือนเพิ่งตื่น ก็ได้อาบน้ำได้อันนี้แล้วนะ อ่ะ เดี๋ยวตักจะโชว์ดูว่าของที่ตักได้ใช้นะคะ มีอะไรมั่ง เดี๋ยวตักจะมาอัปเดตเรื่องไอ้นี่กันนะคะ อะไรอะ ไอ้ iPhone เจ็ด นะคะ ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ ก็ถ้าใครอยากจะดูนะคะ แล้วก็ชอบวิดีโออย่างนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยแล้วกันนะคะ นี่คือสิ่งที่ตักกำลังจะใช้นะคะ แต่งหน้าวันนี้ก็มีของโบจวานะคะ อันนี้มีขายที่เมืองไทยแล้วนะคะ โบจวา Healthy Mix Serum นะคะ มีคอนซีลเลอร์อันนี้นะคะ ของ เซเว่นทีน อันนี้ก็มีในเมืองไทยแล้วนะคะ เอ่อ Stay Time นะคะ คอนซีลเลอร์ของ Catrice อันนี้ตักจะพูดถึงใน เอิ่ม Thailand Haul นะคะ ที่ตักจะทำอยู่ อันนี้ก็จะใช้ของ เอิ่ม แป้งศรีจันทร์เหมือนเดิมนะคะสำหรับใต้ตา แล้วก็มีของ เอ่อ อันนี้ blush นะคะ ของ Topshop นะคะ ที่เป็นครีม อันนี้มันเป็น packaging five year anniversary ของเขาประมาณปีที่แล้ว หรือปีก่อนหน้านี้นะคะ แล้วก็ใช้คิโคข้างบนนะคะ เพื่อให้แบบว่ามันอยู่ทนนาน bronzer เดี๋ยวตักจะใช้เป็น contour แล้วกันนะคะ เพราะอากาศวันนี้เย็นๆอยู่ ก็อันนี้ของ แม็ก นะคะ ไม่รู้เป็น limited edition หรือเปล่า ชื่อว่า Bone Beige กับ Emphasize นะคะ Bone Beige สีข้างบนแล้วก็ Emphasize เอ้ย Bone Beige สีข้างล่างแล้วก็ Emphasize ข้างบนนะคะ มันเป็นที่จริงเขาขายแยกต่างหาก แต่อันนี้มันเป็น limited edition ออกมานะคะ เออ อันนั้นคือ แล้วก็ มาสคาร่าอันนี้ตักได้ใน Glossy Box นะ เป็นมาสคาร่าที่โอเคมากเลย แล้วเป็นมาสคาร่าที่แปรงไม่ใช่พลาสติกนะคะ เออ มันเป็นหัวแปรงไฟเบอร์นะ แล้วแบบมันดีมากๆเลยนะคะ ปกติตักไม่ใช่หัวแปรงไฟเบอร์นะคะ จาก เอ่อ ไอโคนา ฮะ
กินไก่กับข้าวเหนียวแล้วข้าวเปล่า
กินไก่กับข้าวเหนียวก็ได้
แต่ข้าวเปล่าก็มีนะไม่ต้องหุง
อืม กินข้าวเปล่าก็ได้ ถามเพื่อ
ข้าวเหนียวหรือข้าวเปล่า
กินข้าวเปล่าก็ได้
งั้นเอาข้าวเหนียวออกมาให้
เคยเห็นคนกวนตีนไหม อันนี้ของ เอ่อ จะใช้ไฮไลท์นะคะ เป็นครีมไฮไลท์ของ เอ่อ โซซิลซันนะคะ อันนี้ Statement Skin เป็นไฮไลท์นะคะ สี Starlight นี่นะ เป็นไฮไลท์ที่ออกสีแชมเปญขาวๆนะคะ เอออันนี้นะคะก็คือไก่ทอดนะ หมักไปแล้ว แล้วก็มี ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวอะไรนะ ข้าวกล้องใช่ปะ ข้าวเหนียวดำ นี่นะ คิดว่าน่าอร่อยมากเลยดู เดี๋ยวมาอัปเดตกันอีกทีนึง นะคะ เพราะว่าต้องไปขับรถ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ได้กลับมาจากเรียนขับรถแล้วนะ แล้วก็ขับรถมาเองนะคะ พร้อมกับ
รถมาล้าง
พี่ไม้
เฮ้ยบอกเขาบ้างว่าห้ามลอกไอ้นี่อ่ะเขาคงไม่ลอกหรอกมั้ง
เออคงไม่ลอกหรอก
อืม
ก็ไอ้นี่นะคะ เอารถมาล้าง รถอยู่ตรงนู้นนะ ก็ให้กุญแจแล้วเขาไปแล้ว ร้อนมากๆ บอกเลยร้อนมากๆ ร้อนสุดๆ ก็คิดว่าจะไปไหนกันก็ไม่รู้ ไปไหนกัน
ไม่รู้ อาจจะเป็นเวสกี้ไม่ก็
อ่า
boat show
อ่าโบโชคืออะไร
ว่าเหมือนโชว์เรือเรือเยอะๆแล้วก็ให้ดูป่ะ
อ๋ออืม
มั้ง
อากาศเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกเดี๋ยวร้อนนะคะ ไม่รู้เป็นไร ก็ได้กลับมากันที่บ้านแล้วนะคะ ได้ขับรถเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตั๊กก็จะมาอัปเดตตัว เอ่อ iPhone เจ็ด นะคะ โอเคนะคะ ก่อนแรกเลยนะ เอ่อ ก็เหมือนเดิมนะคะ ที่มันเป็นเหมือน iPhone เอ่อ รุ่นที่แล้วนะคะ ขอโทษที่เป็นรูปตั๊กกับพี่ไม้ มันเป็น Live Photo นะคะ ถ้ากดลงไปใช่ไหม อย่างเงี้ย มันก็ภาพก็จะขยับหรือเปล่า นี่นะคะ ภาพก็จะขยับนะ เวลากดใช่ไหมคะ มันจะเป็น sensitive ตรงไอ้ home button ใช่ไหมคะ ถ้ากดปุ๊บนะคะ มันก็จะเข้าเลยนะ มันแบบ เหมือนแบบ บอกไม่ถูกยังไงอะแบบ ถ้ากดทีเดียวอะมันล็อกอินได้เข้าเลยโทรศัพท์เลยนะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะ ไม่รู้ทุกคนจะเห็นกันเปล่าถ่ายนี้ก็ได้ นี่นะ ถ้าได้ยินเสียงพัดลมก็ขอโทษทีด้วยนะคะ มันดังนิดหน่อย แล้วก็อีกอย่างนึงที่เราจะอัปเดตนะคะ คือตัว flashlight ตรงนี้นะคะ ตัว torch เนี่ย มันเป็น sensitive touch ใช่ไหมคะ ถ้าเรากดลงไปตรงหน้าจอเนี่ย มันจะขึ้นมาใช่ไหมคะ ว่าปรับเป็นแสงอะไรอย่างนี้ได้นะคะ เมื่อก่อนไม่มีนะคะ เพราะว่าเขาน่าจะอัปเกรดแฟลชใหม่นะ ทุกคนน่าจะเห็นแฟลชกันอยู่ แล้วมันก็มีตัวนี้ขึ้นมาให้ด้วยนะคะ AirPlay Monitoring นะคะ ก็มีอันนี้แบบใหม่มาให้ อันนี้ก็เป็น YouTube อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว มีอะไรอีก เดี๋ยวตาก็จะบอกอัปเกรดกัน ไปดูในแคมรานะคะ เอ่อ ตัวนี้เป็นสำหรับ Live Photo นะคะ ถ้าคือกดแล้วอันเนี้ย มันก็จะเป็น Live Photo ทันที แล้วตัวที่เปลี่ยนกล้องนะคะ จะอยู่ตรงนี้และนะคะ ไม่ได้อยู่ตรงหน้าจอตรงนี้นะคะ หรือว่าอยู่ข้างบน มันจะอยู่ตรงนี้แหละ เพื่อแบบสลับกล้องนะ เห็นตากันปะเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีนะคะ ก็ตัวกดปุ่มอยู่ตรงนี้กันละ อืม ก็มีแค่นี้นะคะสำหรับ iPhone คิดว่าน่าจะมี แล้วก็มันน่าจะเหมือนอันอันเก่าๆนะคะ อันเอ่อของรุ่นที่แล้วนะคะ ทุกอย่างก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ก็ถ้าใครมีอัปเดตอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างได้นะคะ หรือว่ามีคำถามอะไรก็คอมเมนต์กันมา แล้วอย่างหนึ่งที่ตั๊กจะพูดถึงนะคะ ก็คือ อันนี้พี่มายเป็นคนซื้อมานะคะ คือ VR box นะคะ ที่มันเป็นเอ่อ virtual reality นะคะ ที่มันแบบว่าสอดโทรศัพท์ใส่เข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะเห็นเป็นอันนี้ได้เลยนะ นี่คือเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ซื้อมาประมาณสิบปอนด์นะคะ มาพร้อมกับอันนี้นะคะ เป็นอะไรที่ดีมากเลย อันนี้เขาบอกว่าใช้ได้ดีแค่สำหรับซัมซุงนะคะ แต่ก็มีซัมซุงอยู่แล้วนะ เพราะว่าเป็นรุ่นเก่าใช่ไหมคะ ก็ใส่เพราะว่า Samsung มันมีแอปพลิเคชันที่ใช้ได้มากกว่านะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็ลองหากันดูได้นะ แล้วมันก็สนุกมากจริงๆ รู้สึกว่าตอนที่ตักไปเห็นนะคะ ที่พัทยานะ พัทยามันมีที่เล่นอย่างนี้อยู่นะคะ ที่มันเป็นอยู่แถวๆใกล้ทะเล ตักจำไม่ได้ว่ามันชื่อตึกอะไรนะคะ เป็นใกล้ใกล้ใกล้เซ็นทรัลนั่นแหละ เออก็นี่นะคะ แต่ว่าอันนั้นเขาคิดละหัวละร้อยหรือสองร้อยเนี่ยนะคะ ตักไม่แน่ใจเพราะตอนนั้นตักไม่ได้เล่นนะคะ ตักไปเล่นเครื่องอื่นแทน เออก็นี่นะคะ ถ้าใครสนใจมันสนุกมากๆจริงๆนะคะ เออมันก็ยังไม่สมจริงมากเท่าไหร่นะคะ แต่มันก็ได้ feel อยู่แหละ เออก็ลองใช้กันดูนะคะ ใครที่มีซัมซุงนะ ลองหากันดูได้ คงไม่แพงมากหรอกมั้งที่เมืองไทยอะ่ะ แล้วมันก็มีแบบหลายรุ่นเลยนะคะ ก็แบบมีเป็นเอ่อกระดาษก็มีนะคะ ที่เป็น cardboard อะไรเงี้ย อันนี้เป็นพลาสติกแล้วก็มีเลนส์มี strap หัวให้นะคะ ก็มีเท่านั้นนะคะ ถ้าทุกคนชอบวิดีโออย่างนี้กันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วย เอ่อ ปุ่มแดงๆข้างล่างนะ กดติดตามกันได้ ก็แล้วอีกอย่างหนึ่งก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เพิ่ง subscribe มานะ ก็ขอบคุณมากจริงๆนะ ก็อย่าทิ้งกันไปไหนกันแล้วกันนะคะเอ่อถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ข้างล่าง หรือว่าไปที่ Facebook แล้ว inbox มาก็ได้นะคะ ลิงก์จะอยู่ข้างล่างนะ ก็นั่นแหละ ค่อยเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย